แล้วจะอยู่ไหมเมื่อไหร่ไหม
กินได้เลยกินได้
เดี๋ยวพี่ส่งบอกหมวดขาไปให้นะฟุก
อันเลยมันยังไม่ถึงเวลานะมันต้องให้ครบรอบ เออมันจริงๆมันชาร์จตัว
ฟุก เนี่ย
มันต้องให้สักส่งกันครับ
เขาเก็บมาให้เขาแกะมาเนี่ยเขาเอามานั่งรอให้เธอมาขึ้นไลฟ์กับเขาก่อนเขาถึงกินนะ
อ๋อนี่คือรอเขาแล้วค่อยกินทุเรียน
โอ้ ไม่
อ๋อน่ารัก
ได้อยากจะกินดึก
เออไม่ได้
น่ารักโอ้ย
ไม่ได้อยากจะกินดึกเลยนะแค่แบบว่า
คือไม่ต้อง กินแค่กินทั้งสองให้กินทั้งสองยูฟอร์เนี่ย
ไม่ ถ้าเธอมาก่อนหน้านี้ฉันก็กินก่อนหน้านี้ก็ไม่ดึกไงแต่เธอเข้ามาช้าฉันก็เพิ่งได้กินไงมันก็เลยต้องกินดึก
เออกินเถอะให้กินวันนี้ให้กินวันนี้ตามใจ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวค่อยดูการยาวส่งไหม
กินหมดนี่เลย ขอบคุณครับ
ฮะ
บอมบอจอยอ่ะ มันเป็น เขาเรียกว่ายัง
อย่าเชื่อก่อนหน้านี้เห็นหลายเม็ดมากจริงเหรอ ก่อนหน้านี้หลายเม็ดเลยเหรอ
ไหนบอกเพิ่งกิน
ไหนบอกว่ากินไง
เพิ่งกินอีหลี
ตัวเองโกหกเขาเหรอ ตัวเองโกหกเขาเหรอ
โมแมน
รายงานแล้ว
ได้ดีตัวไม่เป็นไรหรอกเขาเข้าใจเพราะว่า
มันเสร็จ
อะไรนะ เขาเข้าใจแหละเพราะว่าเขาไม่ชอบคนโกหกนะตัวเองนี่ขนาดเรื่องกินทุเรียนตัวเองโกหกเขาแล้วเรื่องอื่นเขาจะไว้ใจตัวเองได้ยังไง
โอ้ยภาษากินทุเรียนก็เห็นเป็นเรื่องไง
ฮะ
ราคาถูก
ฮะ
ราคาถูก
ส่งเซต
ภาษากินทุเรียนซื้อกินลงไปเขาหน้าบอกว่าคือข้าวตัว
เอา ได้ที่เราไม่เอาเลยเนาะ โอ้ ผมต้องเรียนเขา
กินไม่เลยเสียกันนะ
ยึดตรงนี้เลย
ถ้าตัวเอง
วันนี้ทำไมตามใจแปลกๆนะน้องฟุกโอ้ยวันนี้ทำไมจับใจ
ไม่ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาให้เนทครับก็เลยไม่อยากให้เนทอึดอัด ผมเดี๋ยวผมว่าเนทอึดอัดไง ผมอยากให้เนทมีความสุขวันนี้เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาให้เลยผมไม่ว่าง
เอา
เอาดูเอา
กลาง
เอานี่มาเกะมาเอานี่อ๋อ นี่เวอร์มาเอาตรง
นี่น้องดีเลยนี่น้องดีเลยน้องดี
เออเราจะเอาเร็วยังวะ
อ๋อเอาห้าตังค์เดียวเนี่ย
ว่ายไปตึ้งเราจะไปทางอะไร
รัดไม่ได้ตัง
หยุดเลยทุกคน
มันไปทางไปฟังนู้นไปฟังไปทางนู้นว่าลงมาได้เหมือนกันแต่มันไปอ้อในที่รัด
ผิดมาหรือเปล่าตามใจ ฟุก
ครับ
ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าตามใจแปลกๆเนี่ย
ไม่ใช่ คือ ก็คือเขาวันนี้เองก็เห็นว่าเขาตื่นเช้ามาเขาไม่ว่างเลยเขาเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องประเด็นอะไรหลายๆอย่างปี ไป หลายๆอย่างแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวแล้วก็เมื่อกี้พอจะได้คุยก็ไม่ว่างอีกเอารถคันขาวมาเข้าอู่อีกก็เลยแบบตามใจตัวเองดีกว่าไม่อยากให้ตัวเองเลยครับ
ไม่ใช่หรอกคนมันเป็นส่วนหนึ่งของ
เขาโกรธตัวเอง ตัวเองโกหกเขาเรื่องกินทุเรียนเขาไม่โอเค เนี่ย
<laughs>
เรื่องกินทุเรียนตัวเองยังโกหกเขาแล้วต่อไปเขาจะเชื่ออะไรตัวเองได้อะ โอ้
คุณนาก็จริงจังเดี๋ยวพ่อเยอันนี้ไหม
ยังดิ ชอบคนโกหก
ไม่ได้โกหก
ผมชอบคนตรงๆไม่ชอบคน โกหก
ตรงๆแม่บอกพ่อบอกว่าถ้าชอบใครให้พูดตรงๆ
โกหก ผมชอบ ตรง พวกก็เดินไปบอกเขาตรงๆเชื่อเปล่าวันนั้น
พูดตรงๆ
พวกไปเรียนมาแล้วก็ไปสอบพ่อบอกว่าถ้าสอบไม่ได้ไม่ต้องเรียกว่าพ่อพอตกเย็นพ่อถามว่าสอบได้ไหมลูกใครพ่อมึงใครลูกมึง สอบไม่ได้ไง
ไอ้พวก
พ่อฟุกเองพ่อฟุกเองอย่าซีเรียสพ่อฟุกนี่แหละพ่อฟุก พ่อเขาเป็นคนนี้ฮะ ตัวเองเขาอยากกินทุเรียนนะส่งมาให้เขาหน่อยฟุกพี่เต้ยได้เป็นลูกนึงแล้วบ่ เดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่
เออเอาไปให้แล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านรอบหน้าเดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่ผมไปดูให้แถวบ้านมันเป็นแหล่งขายทุเรียนไง
พี่เนทต้องบอกว่าถ้าตามใจมากกว่านี้ต้องซื้อกระเป๋าให้หนึ่งใบ
เน็ตใช้กระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าย่ามกระเป๋าย่ามแบบถักบ่
บ้านยายมีเดี๋ยวของยายให้
กระเป๋าถักไหม
โห นี่ใช้กระเป๋าอันนี้เลยนี่
กระเป๋าอะไรขายของอีกขายของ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 หน่อยขายของหน่อย
ไม่ได้ขายของอันนี้ใช้จริง
อ๋อ
ไม่เหมือนที่ตลาดนัดขายอยู่เลยลูกละ100
เดี๋ยว
ไม่
ฟุกซื้อกระเป๋า ฟุกซื้อกระเป๋าชาแนลให้เอาไหม
ไม่เอาจะเอาอันนี้
ในตลาดนัด
ชาแนลตลาดนัดอ่ะ
ไม่เอาอันนี้
มันคือกระเป๋าอะไรวะเนี่ย
ไอ้คนเจ๊งมา
นี่ทุกคนบอกไปสิคะว่ามันคือกระเป๋าอะไร
กระเป๋าสะพายเข้าใจแล้วรู้แล้วเขากระเป๋าสะพายเขาถามถึงยี่ห้อกระเป๋าอะไรไม่ได้ถามว่ากระเป๋าอะไร กระเป๋าสะพายวะ
ไอ้ใจ
ไม่ก็นี่ไงก็ให้ทุกคนบอกไงว่ามันคือกระเป๋าอะไรทุกคนรู้
จัง
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ เพื่อนรู้ แต่คนคุยไม่รู้
เสียบ
โอ้อันนี้ก็ไม่เอา
เราใช้แต่กระเป๋านี้ไงกระเป๋าธรรมดาไงเราใช้แต่กระเป๋าแบบบ้านๆเราไม่มีตังค์ เราใช้แต่อะไรนะ
เนสกระเป๋าใบละเท่าไหร่ของเนสอ่ะ
ปกติ
6,400เหรอ
ว่ากับ
อืม
ครับ
มาที่ห้องนี้จะมีไหม
เพลงว่าห้องเราเหรอ ห้องเรากุชชี่ไปดิไปอะไรวะ โอ้ไอ้นี่30,000กุชชี่ของเราทำ
เออ
ยากจังไหม
โอ้ก็อยากได้แบบกุชชี่กุชชี่แบบกระเพาะที่มันเป็นแบบสะพายข้างอะนะที่มันเป็นแบบ
ตลาดนัด อ๋อคนที่ตลาดนัดเยอะแยะ
กุชชี่เข้าไปแล้ว30,000ที่สาวเชียงใหม่ซื้อให้ไม่ยกซื้อให้ สบายสบายนะไม่ยกซื้อของให้ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าไม่ยกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
แบบ ไม่ยกฟุกอ่ะคือแบบน่ารักไงคือแบบแอบเอาตังมาเอาตังแบบมาเปย์ฟุกอย่างเงี้ยที่ดินก็เป็นของฟุกรถยนต์ก็เป็นของฟุกนี่แหละฟุกมีไม่ยกดีไง ใช่ปะ
น่ารักไม่รู้นะ สีดำ6,000สีนี้อยากได้เหมือนกันเห็นไหม กุชชี่คาดอกเห็นไหมอืม ไม่ฟุกไม่อึ้งหรอกทุกคนฟุกใช้ใบละ30,000นี่ใช้ใบละแค่6,000เอง
บ้าดิ เดี๋ยวพวกซื้อลินให้เอาไหมกระเป๋าลินน่ะ
ลิ้น 50% เอาเปล่า
กระเป๋าลินลด50%
เขาพากระเป๋าแบบนั้นไม่เป็นอ่ะ
มันไม่ใช่สไตล์นั้น แย่ดองนิด สไตล์
ใช่หนูไม่ใช่สไตล์น่ารักน่ารักหนูพากระเป๋าน่ารักไม่เป็นหนูพาเป็นแบบพวกเนี้ย
พี่เต้ยบอก อ๋อพี่เพิ่งบอกอ๋อพี่เพิ่งกินทุเรียนที่ส่งมา
อะไรที่มันลุยๆอ่ะ
พี่เต้ยเห็นไหมนี่สองคนแล้วเห็นไหมเน็ตบอกสิทุเรียนตอนนี้ทุเรียนอร่อยไหม
อร่อยมาก
มันดิบไหม
ก็ไม่ดิบ
ใช่เพราะว่าพ่อเน็ตแกะถูกเวลาไงผมก็ลืมบอกว่าต้องแกะกี่โมง เพราะว่าสมมุติว่าตอนช่วงที่เขาตัดอ่ะเขาตัดช่วงบ่ายแล้วมันต้องไว้ให้ครบวันจริงๆถ้าทุเรียนไม่ถึงเวลามันจะแกะและกินไม่ได้ มันต้องไว้ให้ครบวันนั้นคือแบบว่าเมื่อเราแกะบ่ายสามเนี่ยเราถ้าสมมติว่าระยะเวลา4 วันเนี่ยเราก็ต้องไปแกะวันที่สี่ก็ช่วงเวลาบ่ายสามเหมือนกันเพื่อให้ครบวัน
พวก
ถ้าเราแกะก่อนก็เหมือนกันคือมันยังไม่สุก มันต้องให้เวลามันซึ่งเขาจะไปน้ำยาตรงหัวโตหรือว่ามันหนักหนาวเลย คือเขาไปน้ำยาเผื่อว่า
มาหัวหนาวเรื่องมา
ไม่ใช่
ไปน้ำย่า
เขาไปน้ำยา
ไปน้ำย่า
เขาไป เออไม่ไปน้ำยา
ย่าย่า
แล้วไซส์อ่ะคนใต้ละไซส์อ่ะ
ย่า
คือมันต้องแกะให้ถูกเวลาไงพี่เต้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมส่งไปให้ใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนว่าให้แกะกี่โมงแล้วก็วันไหนต้องระบุ วันนี้พี่บอยก็แกะไปลูกนึง
อ้าว
ดิบ กินดิบเหมือนกันพี่บอยแกะแต่ขอเขาบอกตัวเองไงว่าให้ตัวเองแกะช่วงบ่ายๆมันจะได้กินอร่อย
ทำทั้งวันเลยวันนี้
ประมาณช่วงบ่ายๆค่อยแกะ
คอมเมนต์หนึ่งถามว่าฟุกรักเนทไหม
ฟูรานี่ไหมเหรอ ฟูรักเนทครับ ฟูรักมากเลยครับ
ทุกคนอย่าไปเชื่อฟุกนะ
ฮะ
ขอโทษที่กินดิบ <laughs> เดินปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมส่งไปให้อีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งทุเรียนมาก็ได้ส่งตังมาก็ได้
ว่า ด้วยว่าเรานะ
สบาทว่ะ
เศร้าบาท 3 บาท
20 บาทคือ20 บาท
เห็นไหมทุกคนวันนี้ฟลุ๊คทำตัวไม่น่ารัก
ทำไมอ่ะ
กินตลอดเวลาน้องคนเท่าไอ้โบกับว่าฟลุ๊คทำตัวไม่น่ารักอู้ทุกคนทุเรียนเต็มจานเหลือแค่นี้
อร่อยนะกินให้เบื่อไปเลย เขาจะไปหาตัวเองเนี่ยมีที่นอนให้เขาไหมเนี่ย
ตรงหน้าก็ยังวะเถียงหน้าก็ว่าง
เออมีหมาไว้ที่บ้านนอนกับหมาหน้าบ้านก็ได้
มอมี่มอมี่มอมี่หมา เป็นหมาแทนดีกว่าล่ะ
นอนกับพ่อก็ได้นอนกับพ่อดีกว่านอนกับพ่อ นอนกับพ่อดีกว่า
อ๋อ
เขาบอกกูจะตบเมียอย่ามาบอกกู
อ๋อเอาลูกปืนมาด้วยเนาะอันนี้ลูกปืนหมดแล้ว
ได้
มีแค่ปืนลูกปืนหมด
ลูกปืนลูกเอาพ่อหาพ่อที่ยังตรงแรง
ไอ้พอเห็นเด้อ
พ่อจะอะไร
ไอ้พวกกินข้าว
38 11 37เขารัด
11 2
โค้นอะไรยังไง หรือว่าอะไร
อะไรยังไง
พ่อใช้อะไรที่นี่ที่มีเยอะ
7 3 8 11 3 2
เดี๋ยวเอาลูกปืนไปฝากพ่อ เอาไปทั้งกล่องเลย
เออ
เอายิงมึงเหรอ
ไป <laughs> พอไปจึงไปเหยียดจะตึงได้จะสู้กลับ น้องต้องลูกสุนปืนทำไมอ่ะเอาไป20,000จำคุก 2 คืนนะ
ปากพวก
ไอ้กูไอ้นอนร่างกูนะ มันจ้างกันหน่อยจะ
ทุกคนเข้าไปแล้วอ่ะ ทุกคนเข้าไปแล้วอ่ะ